โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มีรายการ GMX Channel นะครับผมกับผมปั้นคนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Civilization ในเซิร์ฟ Alliance นะครับซึ่งวันนี้จะมาเล่นตัวของจ็อบนะครับก็ นั่นแหละครับเนาะ จดหมายนี่ก็ไม่มีอะไรมากกูไม่แรงไงสัตว์นะมันไม่ได้โปรนะมันเลิกโปรไปแล้วนะ ก็จ็อบเนี่ยจะขึ้น เอ็ม สามสิบเจ็ด แล้วนะครับขาดแค่ชิ้นเดียวนั่นเองก็ ลองดูซิ อาจจะ ไม่มีแลกเออไปเถอะ ก็เปลี่ยนปืนหนึ่งนะอือหือเย็ดเค ที เอ็ม พี ผมบอกนะมันชอบเล่น ที เอ็ม พี นะ ฟูลี่เลยผมชอบมาก แปดแปดอ่ะเนเธอร์อ่ะ ผมไม่เล่นนะนะเนเธอร์อ่ะ โอ้ โอเวอร์ไม่เล่นนะไม่เล่นไม่เล่น ดูปืนก่อน ถ้าปืนไม่ค่อยมีกลับมาเล่น <laughs> นะฮะ ดูครับนี่คือดาร์กเก้าจำนวนสูงมากนะ เออเล่นอะไรดีนะปืนเยอะจุงเบยนะไม่ค่อยเยอะมากไม่ค่อยเยอะเท่าตัวผมนะ แต่ว่าปืนมังกรเขาน่าจะเยอะกว่านะครับอืม เล่นสตอมไหมไม่เอา ติวไนท์เนี่ยไป ตอนนี้ก็ฝนตกที่บ้านครับถ้าแบบว่าเน็ตแหลกหรือว่าไงก็ต้องขออภัยนะครับอืม ก็ ไปกันเลยครับ อุ้ยลุมเขาด้วยเหรอ เอ้าแม่งแหลกไม่จอยหนึ่งคนนะครับ น่าจะเอแต่อีเชี่ยยิงไม่โดน ตายครับผม ห้องไก่นี่ว่ะ เออมาแล้วเริ่มมาแล้ว สติลนะ เอ พี แอล อ่ะเออดีดีดี พี เก้าศูนย์ดีแล้วนะ มา เอ แน่นอนหนึ่งตัว เอาไม่มาเว้ยมันไปนู่นเว้ย น้ำโล่งใครจอยอีกอะ มึงกลับมาทำไมอะ เน้นหัวครับ พี เก้าศูนย์จำไว้ นะครับ ถ้าใครอยากเล่นเนาะ ก็เน้นหัวเข้าไว้นะครับ อ้าว มึงยังไงอะอ๋ออยู่ตรงนู้นแหละ นึกว่าตรงนี้เท่าที นะครับอ้าวไปไหนมึงไปไหน ผมนี่บอมพลิกแล้วกูกลับเลย เห็นไหม มันเห็นนะ ตายครับผม มันกลับมาปะ ตายครับผม เก็บสี่ตัวใช่ไหม ไม่แน่ใจนะครับเออ ก็ขออภัยที่ผมแบบว่าหายไป นานอยู่เนาะก็แบบไม่ค่อยลงคลิปเลยนะครับก็ พอดีติดเรียนนะครับก็นั่นแหละเนาะ เพราะว่าถ้าผมติดเรียนผมก็จะไม่มาเลยนะครับเป็นตามสเต็ป ก็นั่นแหละซึ่งก็ขึ้น ชั้นใหม่ก็ค่อนข้างที่จะเอ่อการบ้านเยอะเหมือนเดิมนะครับ เอ่อเปิดเทอมแล้วเนาะก็ มันต้องเรียนหนักกว่าเดิมนั่นแหละนะช่างแม่ง พูดถึงเรื่องเกมดีกว่านะ เดี๋ยวจะเบื่อกันเอาซะก่อนเนาะ อะไรของมันเนี่ยอะอะไรอะไรนี่คือพีเข้าสู่ยังไม่ตายสักรอบไหมเนี่ย ดูซิว่าจะกดไลค์ไหมนะไม่แน่นะไม่แน่ ผมไม่สนก็ไลค์แม่แต่ผมยิงไปชิวๆนะ นี่ผมไม่ได้ตั้งใจยิงนะเอาจริงๆนะครับ ไม่มาแหละ น้ำอ่ะไอ้เพื่อน มันเก็บเพื่อนเราวะ แสดงว่าเอเยอะมั้ง ดูก่อนอยู่นี่กันนี่วะ ตายผม ตายหมดเลยครับกดไลค์ด้วยค่าค่าแปดนะเออ ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกตาแล้วซึ่งวันนี้ก็น่าจะมาเล่นสองตานะคงจะไม่ได้แบบว่ามาเล่นยาวๆเนาะ พอดีติดง่ายแล้วนะครับก็ขออภัยนะ ทำไมชื่อมันดูแบบโปรหมดทุกคนเลยวะ เอ้ยเอาเว้ยปีเตอร์เว้ย เอาว่ะคนนี้แหละครับที่เขาบอกว่าเล่นเกมนี้มาสี่ปีนะครับเออ <laughs> ก็ไม่รู้ทำได้ไงนะเพราะเกมนี้ออกมาแค่ปีครึ่งเนาะ ก็เอาพิจเอาเองนะเพราะว่าเขาโม้หรือเขาเอาพูดจริงเนาะ ก็ไปกันเลยครับพี่กระสุนเหมือนเดิมนะผมไม่รู้ว่ายิงได้หรือเปล่านะครับ ฟังแม่งหนึ่งลูก วันนี้มีวอลเคมด้วยอ่ะ ก็มึนๆนิดนึงนะครับมาแล้วว่ะ มึงเห็นกูยังเนี่ยไอ้เหี้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เกาะไม่มีเหรอ หรือใส่เกาะเมื่อกี้ผมไม่ค่อยได้ดูนะครับ อยู่ดีมันก็ตายเฉยน่าจะเกาะหมดนะเฮ้ย หรือหรือแม่งใส่เอ๊ะ what the น่าจะมีเกาะนะเฮ้ยไอ้จ็อบมันจะเล่นเนี่ยไม่มีเกาะได้อะเฮ้ยผมเดี๋ยวไปดูแป๊บนะต้องเกิดใหม่ ผมก็ลืมดูเลยไม่รู้น่าจะใส่แหละนะ ก็เราเพื่อนตายครับตามสเต็ปเดิมเนาะ ดาร์กแปดเหมือนกูเลยไป ตอนนี้อีกชิ้นเดียวดาร์กขึ้น เอ็ม สามเจ็ดก็น่าจะคืนนี้แหละนะคืนนี้ผมจะลงผีกระจ๊อบนะ สามตา normal นะผมว่าว่า normal เนี่ยของออกดีกว่า hard นะครับคือ hard เนี่ย เอ้ยก็มีเกาะด้วยว่ะถ้า hard เนี่ยคือออกดีคือออกดีเลยนะแต่ว่า ถ้าเป็น normal เอ้ยถ้าเป็น hard แต่ว่ายิงน้อยๆคะแนนไม่ถึงหรือว่าดวงซวยเนี่ยก็จะออกเคี้ยมากนะซึ่งก็นั่นแหละครับนะได้ได้ตัวหนึ่งว่ะ แต่ถ้า normal เนี่ยยิงยังไงก็ตามเนี่ยมันโอกาสออกชิ้นส่วนเนี่ยเยอะกว่ากว่า hard นะผมมองว่างั้นนะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเสียชุบเสียนู่นเสียนี่แต่ hard เนี่ยคนส่วนใหญ่ไปเล่นเนี่ยคือเขาปั๊มเวลด้วยซึ่ง เวลหลังจากสิบไปก็ไม่มีผลนะครับ อยู่ที่ฝีมือคุณล้วนๆนะเช่นตัวนี้เวลเก้าสิบเจ็ดหรือก็แปดนี่แหละก็ไม่มีผลครับมามันเกินหกสิบมาแล้วก็ อยู่ที่ฝีมือล้วนๆนะนะมันแค่เท่นะก็แล้วแต่คนจะชอบหรือว่ายังไงนะครับ ฟูรี่ดีกว่า ผมนี่ไอดอลพี่จอเลยตอนนี้ คือพี่เขาเล่นเก่งมากนะใครจำได้ก็อีมิยอโคตรเก่งนะ ก็เก่งทุกผมก็แบบว่าไปดูพี่เขาเล่นโมบายมาก็แบบเก่งอ่ะเออเก่งมากอ่ะไม่รู้ว่าแบบ แบบว่าทำเกิดมาจากอะไรนะคือเก่งชิบหายนะ หมายวัน อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงขออภัยนะฝนตกแล้วก็แบบอะไรสักอย่างด้วยนะ อ่าเพื่อนเราเก็บได้ไหม มีไหม ไม่มีฮะ อ่าไปไหนแล้ววะแล้วเพื่อนกูไม่วางระเบิดวะเนี่ยเพื่อน เพื่อนแหละเพื่อน นั่นแหละมันครับเพื่อนไปวางในเหี้ย เอ้า แม่งตายไหนอีกอะอ๋อนี่สั้นสั้นข้างล่าง ไม่โดนโดนนิดนึงอุ้ย ขี้มดมากครับโอ้โหโอโรล่าด้วย โคตรยิงขี้มดอะฟูรี่อะระยะไกลอะอันนี้พูดผมพูดจริงๆฟูรี่เป็นปืนลูกซองที่ แรง รัว แล้วก็ reload เร็วเพราะมัน reload mag นะก็ถือว่าโกงแต่ว่าถ้าระยะไกลเนี่ยผมบอกเลยว่า แม่งเบาแบบก๊อกอีกครับคือเบามากนะครับ ถ้าไม่อัดกันจังๆในระยะประมาณนี้คือมันยิงไม่เข้าเลยครับผมบอกเลยฟูรี่เนี่ย แบบต่อเป็น sniper นี่อดนะเกมนี้อดนะแต่ความแม่นยำหนึ่งร้อยแต่ว่าเกมนี้ไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงว่าแบบกระสุนมันจะกระจายแบบไปนู่นไปนี่นะแม่งไม่มีทางครับถ้าคุณเป้าเล็งโดนยังไง snipe ลูกซองอะไรมึงโดนหมดครับเออ แต่ว่าคลาสสิกเนี่ย snipe โหมดเป็น aim นี่ถือว่าเอ่อค่อนข้างที่จะ สมจริงนะเพราะว่าต้องยิงดักนะ ถ้า aim assist ก็ลากไปเลยนะครับเออ มาส่องเพื่อนกันต่อว่าเขาจะไหวไหมนะครับ มึงแพ้ไปด้วยนะดูจบจบคลิปนี้สักทีนะแบบว่าคลิปมันยาว ผมต้องไปทำอย่างอื่นต่อไงขออภัยมันให้นี้นะ ปีเตอร์ยังไม่ได้คิวอีกเหรอ เอฟเคปีเตอร์ ปีเตอร์เอ้ยปีเตอร์ หรือมันหรือมันเล่นไม่ได้วะเออผมไม่รู้นะจุดนี้นะเออปีเตอร์หายจริงว่ะ เออเออแม่งหายจริงครับปีเตอร์ what the ปีเตอร์หาย อ้าวแม่งหายไปละแม่งหลุดไปละหลุดไปนานนี่วะ โดนกู้ไปละแม่งเอ้ย เล่นอะไรก็แพ้ไอ้ห่า ไป Dark ก็ได้ ผมเล่น Dark ไม่เป็นนะครับ ถ้าผมเล่นตัวคนอื่นเล่นเป็นแบบ Dark M M สามหกอย่างเงี้ยผมเล่นไม่ได้ต้องสามสี่สามแปด ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลยมันแค่กระสุนนิดเดียวครับเนาะ แต่มันเป็นแบบความปัญญาอ่อนของผมที่แบบว่าคือเวลาสีปืนมันเปลี่ยนอะไรสักอย่างเนี่ยผมยิงไม่ได้ครับ เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าแบบดู Dark ไม่มีแสงนี่อู้ยิงได้อ๋อเป็นไรไม่รู้นะ เออ อ่าเพื่อนตายหนึ่งครับจังหวะนี้ อยู่ไหนกันฟะ เอยามีไหม ไม่มีนี่หว่า อ้าว bomb drop เหรอ เหลือกูคนเดียวนี่ แพ้ผมแพ้ไอ้เหี้ย ปาดด้านนู้นนะ อือเดี๋ยว มันเห็นผมก่อนแหละ อยู่ดีก็ปาดมาแต่ผมโดน damage ตั้งนานนะเออช่างแม่งเหอะนะจบๆได้ก็ดีนะก็ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะก็ต้องขอฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ช่อง GMX channel ด้วยนะครับผมก็ตอนนี้เขาบอกเลยว่าฝนนี่ตกหนักมากนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า เน็ตก็ได้เมื่อกี้ผมเลยโดนยิงตายนะก็ แค่นี้แล้วนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะโชคดีทุกคนเย้